สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ช่องผมเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครชื่นชอบก็สมัครสมาชิกหรือกดปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ และกำลังใจที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการกดไลค์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบรายการของผม KuhakuPTฮาเฮ KuhakuPT ไกด์ KuhakuPT ฟิกเกอร์รวมถึง KuhakuPT แรงกิ้งนะครับ นี่คือ สี่ รายการหลักๆที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับอ่ะอันนี้เรามาเข้าสู่เทปของเราเทปอันนี้ก็คือ หนังสือ การ์ตูนหนังสือนิยายที่ซื้อประจำเดือน มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เราเดินทางกันมาครึ่งปีแล้วนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเทปหนังสือจะมีคนดูน้อย ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกันครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องไหนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ยังไม่เลิกทำเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่สำนักพิมพ์นกย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ เริ่มกันที่ บิ๊กบุ๊กก่อนแล้วกันครับ มังฮวาเกาหลี ออกรัวๆมาเหมือนกันนะครับ ภายในปีนี้นะครับนี่ อ่านชะตาวันสิ้นโลกนะครับ เล่มห้านะครับ หรือชื่อนิยายคือมุมมองนักอ่านพระเจ้านะครับ แต่อันนี้เป็นมังฮวานะครับ อ่านชะตาวันสิ้นโลก นะครับ แล้วก็เล่มนี้ครับกว่าจะออกนานๆทีครับเรื่องนี้ Maze in Abyss นะครับผ่าเหวนรกเล่มที่สิบเอ็ดนะครับ เรื่องนี้ผมบอกเลยว่า การ์ตูนที่ไม่ใช่การ์ตูนเด็กนะครับ กว่าจะออกแต่ละทีก็รอนานนะครับอ่ะเราไปต่อกันเลยกับ คุณอาเรียนะครับ คุณอาเรียเรื่องนี้ผมชอบนะคุณอาเรียโต๊ะ ข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวายโอ้โห ชื่อเรื่องนะครับ ยาวมากเล่มหกแล้วนะสำหรับมังงะนะครับผมไม่มีฉบับนิยายนะครับ ผมซื้อแต่มังงะนะครับใครชื่นชอบคุณอาเรีย หรือดูเมะชอบแล้วก็เล่มหกแล้วนะครับ แล้วก็ไปต่อกันสองเรื่องที่ออกมาจนจบแล้วนะครับ ก็เรื่องแรกอันนี้เลยครับนี่ ไหนไหนจะไม่รักกันขอร้ายตามใจฉันเลยนะคะอ่าเล่มสามแล้วก็เล่มสี่จบนะครับ เล่มนี้เขาเล่มนี้มีแค่เป็นแพ็คชุดนะครับนี่สามสี่คู่กันเลยนะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้คนเขียนไม่อยากเขียนต่อแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการเขียนแนวที่แบบ ซาดิสนิดนึงนะครับ เขาก็เลยตัดจบที่เล่มสี่นะครับ ใครชอบก็ไปหาอ่านกันได้นะครับ นี่ครับมีเตือนด้วยครับว่านี่สิบแปดบวกนะครับนี่ เล่มสี่แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ออกจบแล้วนิยายยังน่าจะยังไม่จบนะครับ แต่มังงะตัดจบอยู่ที่ห้าเล่มนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจบตรงไหนนะครับ ก็คือ เด็กหนุ่มจอมเพ้อฝันนี่ครับผู้ตื่นมามองความเป็นจริงอันนี้ก็มี light novel นะครับมีเมะแล้วผมดูเมะแล้วสนุกโอเคพอใช้ได้ไม่ถึงกับแย่ผมเลยซื้อมานะครับฮะ ให้จบเลยนะครับห้าเล่มออกมาพอดีนะครับเล่มสี่แล้วก็ เล่มห้านะครับอันนี้เป็นสองเรื่องที่จบของสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์นะครับใครชอบเรื่องไหนพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับ อ่า เอาละครับเรามาต่อกันที่สำนักพิมพ์ Enter Book กันนะครับหลังจากทนความสนุกของมังฮวาเล่มที่หนึ่งไม่ไหวนะครับก็เลยจัดนิยายมาชิมลางสักสามเล่มดูก่อนนะครับก็ได้แก่ยอดสถาปนิกผู้พิทักษ์อาณาจักรนะครับซึ่งออกจบแล้วทั้งสิบห้าเล่มนะครับแต่ผมเพิ่งได้ซื้อนิยายนะครับนี่คือเล่มที่หนึ่งนะครับนิยายเล่มที่หนึ่ง นะครับหน้าปกอย่างนี้นะครับแล้วก็ ซื้อทั้งหมดสามเล่มครับเดี๋ยวดูเล่มสองเล่มสามนะครับอ่านี้เล่มที่สองนะครับเล่มที่สอง นะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายคือเล่มที่สามอันนี้นะครับ ทนความสนุกไม่ไหวนะครับก็จัดมาแล้วกับ ยอดสถาปนิกผู้พิทักษ์อาณาจักรนะครับใครชอบมังฮวาเกาหลีก็อย่าลืมไปจัดนิยายที่สำนักพิมพ์ Enter Book ได้นะครับออกครบแล้วสิบห้าเล่มนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สำนักพิมพ์ Siam Inter Comic เช่นเคยนะครับเป็นสำนักพิมพ์ที่ผมซื้อเยอะที่สุดในทุกๆเดือนนะครับเพราะมีหนังสือรายหัวที่ออกต่อสัปดาห์เยอะมากนะครับใครชอบเรื่องไหนก็อย่าลืมพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์ก็ได้ถึงรายการนี้จะมีคนดูอยู่ที่หลักยี่สิบคนก็ยังจะไม่เลิกทำนะครับถึงจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็ยังจะทำต่อนะครับอ่ะเราไปเริ่มกันที่ สื่อรักวันพีซเล่มห้านะครับอันนี้ต้อง บอกเลยว่าเป็น spin-off วันพีซที่ผมซื้อข้ามไปนะครับลืมซื้อเล่มห้าผมซื้อไปถึงเล่มเก้าแล้วแต่ มาเช็คดูอ้าวยังไม่ได้ซื้อเล่มห้าก็เลยต้องตามซื้อย้อนหลังนะครับสำหรับแฟนๆวันพีซใครชอบ spin-off แนะนำให้ซื้อนะครับถ้าเป็นแฟนวันพีซแต่ถ้าเทียบกับความสนุกผมบอกเลยว่า ไม่สนุกสำหรับผมนะครับไม่ไม่ไม่สนุกอะครับ ใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้สื่อรักวันพีซนะครับ spin-off ของวันพีซมาต่อกันที่นี่เลยครับ โรงเรียนวันพีซอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน spin-off ของวันพีซอันนี้เล่มเก้าแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเรื่องของ spin-off ที่สนุกที่สุดนะครับอ่าที่มีตัวละครจากวันพีซมาทำบ้าๆบอเนี่ยสนุกที่สุดก็คือโรงเรียนวันพีซเนี่ยแหละครับสนุกกว่าวันพีซปาร์ตี้อีกนะครับเล่มเก้าแล้วไปหาซื้อกันได้นะครับขออภัยนะครับเพิ่งกินอิ่มๆมานะครับอ่ะ ก็ไปต่อกันที่ อ่ะ สืบละลับฉบับ คาโมโนฮาชิรอนนะครับใครชอบนักสืบคาโมโนฮาชิรอนนะครับเล่มสิบหกแล้วนะครับคนเขียนรีบอลผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของตระกูลมอริอันเต้กับเชอร์ล็อกโฮมสุดเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากรอนของเราเนี่ยสองเชื้อสายนะครับเป็นทั้งมอริอันเต้มอริมอริอันตี้โอ้ยมอริอันเต้แต่แล้วมอริอันเต้อะไรมอริอันตี้นะครับมอริอันเต้เป็นนักบอลนะครับขออภัยขออภัยครับ อ่ะแล้วก็ ตามมาด้วยนี่ครับปราดนะครับปราดหนึ่งในใต้ล่า นะครับกลับตาสุดอัปยศนะครับกับตาสุดอัปยศเล่มที่สามสิบแล้วผมบอกเลยว่า เป็นหนึ่งเรื่องที่อ่านเร็ว อ่านจบเร็วนะครับเนื้อหาน้อยสนุกมากผมบอกเลยผมชอบนะครับเรื่องนี้อ่าแล้วก็ เรื่องของคนแต่งคนเดียวกับปราดหนึ่งในใต้ล่าครับกับ ชีวิตนักผจญภัยนะครับ ของปราด ผู้เริ่มใหม่ในต่างโลกนะครับ อ่าด้วย อ่าสุดแกร่งด้วย skill ปรับแต่งเวทเล่มเก้าแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับของคนแต่งคนเดียวกันนะครับคนแต่งนิยายคนเดียวกันน่าอ่านนะครับผมบอกเลยว่าอ่านเพลินดีพวกต่างโลกพวกนี้นะครับแล้วก็ไปต่อกันที่การ์ตูนดังของ ชูเอชะนะครับเป็นจัมพัสนะครับจัมพัส ก็นี่เลยครับ เชนซอแมนเล่มที่ยี่สิบแล้วโอ้ยกำลังคึกคักเลยครับเล่มที่ยี่สิบนะครับ ใครชอบภาคสองของเชนซอแมนก็อย่าลืมอ่านนะครับถึงจะไม่มีมาคิมะก็เถอะครับอ่ะแล้วก็คิวบูเล่มแปดนะครับคิวบูผมไม่แน่ใจว่าที่ญี่ปุ่นจะโดนตัดจบหรือไม่นะครับแต่ที่ไทยมาแล้วครับเล่มแปดนะครับตามญี่ปุ่นไม่ห่างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นกระแสในไทยเท่าไหร่ที่ญี่ปุ่นก็กระแส สนุกใช้ได้นะสำหรับ นายน้อยจอมโกยนะครับเก้าสู่เส้นทางแห่งวีรบุรุษไปที่เล่มสิบเก้าแล้วใครที่ชอบนายน้อยก็อย่าลืมนะครับไปหาจัดอ่านกันได้นะครับอ่ะ นะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับเรา ยังมีบิ๊กบุ๊กอีกนะครับอ่าก็ต้องไปที่ กัสเบลภาคหนึ่งเล่มหกนะครับ full version นะครับโอ้ใครชอบกัสเบลผมแนะนำครับว่าอย่าพลาดนะครับกำลังมาเลยนะสำหรับกัสเบลเล่มหกรู้สึกว่าเล่ม full version นี่จะอยู่ที่ อ่าสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเล่มอยู่แล้วนี่มั้งผมไม่แน่ใจนะครับใครชอบหาจะอ่านกันได้นะครับก็ปิดท้ายด้วย ในล็อตนี้ครับของสยามที่ซื้อมาอสูรกลืนภพนะครับนิยายเล่มที่สามสิบห้านะครับเราเดินทางกันมาสู่สามสิบห้าแล้วใกล้ไปถึง อ่าสี่รู้สึกจะสี่สิบห้าหรือสี่สิบสามอยู่ราวนี้จบผมไม่แน่ใจสี่สิบเท่าไหร่นะครับมาสามสิบห้าเล่มกำลังเดือดขึ้นทุกทีครับหลัวเฟิงเข้าไปฝึกนะครับต้องหนี พวก จอมคนนะครับเข้าไปฝึกในสถานที่ลับนะครับ อ่านี่ก็เป็นของสยามนะครับใครชอบเรื่องใดเล่มใดพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือจะแนะนำเรื่องใดให้ผมอ่านนะครับแนะนำเรื่องใดให้ผมซื้อแนะนำได้นะครับเดี๋ยวจะไป search หาข้อมูลเผื่อสนใจก็จะน่าซื้อนะครับ